A ghost trap? There hasn't been a ghost sighting in 30 years. New York in the 80s?
ภาพทีม Ghostbusters โผล่มาเลยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Trailer Talk นะครับ รายการที่เราจะหยิบเอาตัวอย่างหนังที่น่าสนใจ มาพูดคุยกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ แบบนี้ที่นี่ที่เดียวนะครับ Major Group ครับดำเนินรายการโดยผมจีน Viewfinder นะครับ และสำหรับตัวอย่างที่เราจะนำมาพูดถึงในสัปดาห์นี้นะครับ เป็นตัวอย่างที่ปล่อยออกมานานพอสมควรนะครับ แต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสได้พูดถึงเลย วันนี้โอกาสดีแล้วล่ะครับ ที่เราจะมาพูดถึงตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง Ghostbusters Afterlife ครับ ย้อนหลังกลับไปนะครับ หนังชุด Ghostbusters เนี่ยต้องถือว่าเป็นหนังที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ฮิตมากๆในยุค 80 นะครับ หนังภาคแรกเนี่ยฉายในปี 1984 นะครับ แล้วก็ทำเงินสูงเป็นอันดับ 2 ของปีครับ แพ้แค่เรื่องเดียวครับ Beverly Hills Cop เรียกว่าปีนั้นเนี่ยหนัง Ghostbusters ชนะกระทั่งหนังระดับตำนานอย่าง Indiana Jones and the Temple of Doom หรือว่า Indiana Jones ภาคที่ 2 เลยครับ โดยตัวหนัง Ghostbusters เนี่ยเป็นผลงานการเขียนบทแล้วก็แต่งเรื่องของ 2 นักแสดงนำที่อยู่ในเรื่องครับ นั่นก็คือแดนแอครอยแล้วก็แฮโรลด์ แรมิสนั่นเองครับ โดยเอาบททั้งหมดเนี่ยไปให้กับอีวานไรแมนเป็นผู้กำกับครับ หลังจากหนังเรื่อง Ghostbusters ประสบความสำเร็จนะครับ หนังถูกต่อยอดไปมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิดีโอเกม ไปจนถึงแอนิเมชันครับการ์ตูนแอนิเมชันซีรีส์ก็โด่งดังมากๆครับ ใช้ชื่อว่า The Real Ghostbusters นะครับ อย่างที่เห็นครับ Ghostbusters ภาคแรกปี 1984 สำเร็จมากๆ แล้วก็มีการแผ่ขยายความสำเร็จออกไปในหลาย ๆ ด้าน แต่ปัญหาก็คือไอ้ Ghostbusters ภาคต่อที่จะทำต่อจากปี 1994 เนี่ย พูดตรงๆครับ มันไม่เคยประสบความสำเร็จเหมือนหนังภาคแรกอีกเลยครับ อย่าง Ghostbusters ภาค 2 เองนะครับ ทุนสร้างไม่ได้มากมายไปกว่าภาคแรกนะครับ เงินก็ไม่ได้น้อยมาก รายได้ก็ไม่ได้น้อยมากครับ แต่ปัญหาก็คือคำวิจารณ์มันไม่ดีเกินไปครับ หนัง Ghostbusters ก็เลยหยุดลงแค่นั้นครับ หรือไอความพยายามจะปลุกผีคืนชีพ Ghostbusters ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในปี 2016 นะครับ ที่เป็นเวอร์ชัน Ghostbusters หญิงล้วน
You didn't disclose that the vehicle was going to be a hearse.
It's a Cadillac!
ก็ไม่สำเร็จครับ เรียกได้ว่าไม่สำเร็จเลยครับ จนณวันนี้มีความพยายามจะนำเอา Ghostbusters ปี 1984 กลับมาต่อยอดใหม่ ให้กลายเป็น Ghostbusters Afterlife ครับ โดยในคำว่าต่อยอดเนี่ยมันต่อยอดจริงๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับผู้กำกับหนังภาคแรกคืออีวานไรท์แมนถูกไหมครับ คราวนี้คนที่จะมากำกับ Ghostbusters Afterlife เป็นการสืบทอดแบบทายาท 100%เลยครับ เขาใช้เจสันไรท์แมนครับ ผู้กำกับหนังซึ่งเครดิตไม่ธรรมดานะครับ มีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็น Juno Up in the Air Young Adult ล้วนแล้วแต่เป็นหนังที่คำวิจารณ์ดี ล้วนๆครับเรียกว่าเครดิตดีเป็นหางว่าวเลยครับ คราวนี้มาจับงาน Ghostbusters Afterlife โดยมีคุณพ่ออีวานแร็กแมนถอยหลังออกมาเป็นผู้อำนวยการสร้างครับ ตัวอย่างหนังออกมาแล้วนะครับ จะทำให้แฟนๆ Ghostbusters ที่ปัจจุบันน่าจะอายุ 40 กว่าๆกันแล้วเนี่ย มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง แล้วมีอะไรตกค้างมาจาก Ghostbusters ภาคแรกบ้าง เราไปดูกันดีกว่าครับ เปิดฉากมาฉากแรกครับ เราเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่าหนังภาคใหม่ Ghostbusters Afterlife คราวนี้นะครับ จะเปิดเรื่องราวในเมืองในชนบทที่โอคลาโฮมา โดยตัวละครที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยจะพาลูกชายกับลูกสาวไปอยู่บ้านหลังใหม่ครับ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของตัวเอง ซึ่งไอ้บ้านที่ว่าเนี่ยดูสิฮะหน้าตาไม่น่าไว้วางใจครับ ราวกับบ้านที่อยู่ในหนังเรื่องแคสเปอร์ <laughs> อะไรอย่างนั้นเลยครับ โดยตัวละครรุ่นลูกที่ว่านะครับก็ประกอบไปด้วยลูกสาวครับ ลูกสาวชื่อว่าฟีบี้ซึ่งแว่นตาของฟีบี้เนี่ยพูดชัดๆนะครับ ใครเป็นแฟน Ghostbusters ผมว่ารู้ทันทีเลยครับว่ามันคือแว่นตาทรงเดียว แบบเดียวกันกับที่ดรอีกอนสเปงเลอร์ตัวละครของเฮโรรามิสเคยใส่ใน Ghostbusters ภาคปี 1984 ครับ ฉะนั้นผมว่าแทบจะไม่ต้องเดาเลยครับว่าตัวละครฟีบี้กับพี่ชายของเธอเนี่ยมีความสัมพันธ์ต่อเนื่องยังไงกับทีม Ghostbusters ครับ
Why'd you bring me up here?
Entertainment value? <laughs>
จาก Ghostbusters ชุดแรกนะครับที่เป็นเรื่องราวของหนุ่มใหญ่นักปราบผีนะครับคราวนี้เรื่องราวมาล้อมตัวละครที่เป็นเด็กแทนนะครับโดยตัวละครกลุ่มเด็กที่อยู่ในเรื่อง Ghostbusters Afterlife เนี่ยนำโดยต้องบอกว่าเป็นมือวางอันดับหนึ่งของตัวละครแก๊งเด็กยุคสมัยใหม่ครับนั่นก็คือนักแสดงที่มีชื่อว่าฟินวูฟฮาร์ตนั่นเองครับฟินวูฟฮาร์ตเนี่ยโด่งดังมาจากการแสดงนำซีรีส์ชุด Stranger Things นะครับโอ้โหเป็นซีรีส์ที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวของแก๊งเด็ก 100% ครับตอกย้ำความเป็นมือวางอันดับหนึ่งในฐานะสมาชิกแก๊งเด็กได้อีกหนึ่งเรื่องครับจากการเป็นอีกหนึ่งสมาชิกในภาพยนตร์ที่มาจากนิยายแก๊งเด็กระดับตำนานอย่างภาพยนตร์เรื่องอิดนั่นเองครับนี่แหละครับฟินวูฟฮาร์ตอีกหนึ่งนักแสดงหลักที่จะมาอยู่ใน Ghostbusters Afterlife ครับย้อนกลับไปเห็นคุณแม่หน่อยครับบทคุณแม่เนี่ยแสดงโดยนักแสดงที่จริงๆแล้วเราไม่ได้ไม่รู้จักนะครับเธอชื่อว่าแครีคูนครับเราอาจจะเคยผ่านตาผลงานของเธอมาบ้างแล้วครับแต่ว่าผ่านตามาแต่จะจำหน้าเธอไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนั้นเธอแต่งหน้าเยอะแต่งหน้าเยอะที่ว่าคือการรับบทเป็นตัวละคร Proxima Midnight ครับหนึ่งในสมุนของธานอสในภาพยนตร์ชุด Avenger Infinity War นั่นเองนะครับอ้าวกลับมาที่ตัวอย่าง Ghostbusters ครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในโอคลาโฮมาที่เด็กๆอยู่นะครับแล้วก็มีแสงสีเขียวพวยพุ่งออกมาแบบนี้ครับแสงสีเขียวแบบนี้เนี่ยเรียกด้วยเป็นสัญลักษณ์ของหนัง Ghostbusters เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าสีเขียวเป็นสีประจำตัวของไอตัวผีตัวหลักของ Ghostbusters นั่นก็คือผีสลามเมอร์นั่นเองนะครับ
What is that?
I don't know.
เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ว่าเนี่ยเกิดขึ้นจนครอบครัวของตัวละครหลักเนี่ยสัมผัสได้เลยครับแล้วไอ้แผ่นดินไหวเนี่ยก็นำมาซึ่งการที่ตัวละครฟีบี้ไปเจอความลับอะไรบางอย่างในบ้านครับเธอเลื่อนพื้นครับคล้ายๆเล่นไอ้บล็อกต่อที่เลื่อนแล้วมันกลายเป็นรูปอย่างนั้นแหละครับแต่ว่าฟีบี้เลื่อนแล้วมันก็เปิดสลักทำให้เธอค้นพบอะไรบางอย่างครับนำมาซึ่งฉากที่เราเห็นในตัวอย่างและผมเชื่อว่าแฟนๆ Ghostbusters จากปี 1984 เนี่ยเห็นแล้วกรี๊ดทันทีครับ เพราะว่าฟีบี้เอาไอ้ของที่เธอเจอใต้ถุนบ้านเนี่ยไปปรึกษาครูครับว่าครูหนูเจออันเนี้ยใต้ถุนบ้านมันคืออะไรเหรอ แล้วครูที่ว่าก็คือตัวละครที่รับบทโดยพอลรัตนะครับ อุปกรณ์ที่เห็นก็คือเขาเรียกว่า Ghost Trap เครื่องจับผีคล้ายๆหม้อแม่นาคบ้านเราแหละครับ แต่ว่าเป็นอุปกรณ์ที่ดรอีกอร์สเปนเลอร์สร้างขึ้นมาเพื่อดูดเอาผีเข้าไปอยู่ในเครื่องเครื่องนี้ อันนี้เป็นการยืนยันชัดเจนว่าเรื่องราว Ghostbusters Afterlife จะเป็นการต่อเนื่องจาก Ghostbusters ปี 1984 แบบต่อมากๆนะครับ ต่อสุดๆครับ หลังจากที่คุณครูซึ่งรับบทโดยพอรัตนะครับ ได้เห็นเครื่องดักจับผี คุณครูก็สงสัยครับว่า เอ๊ะ หนูไปเอาไอ้เครื่องนี้มาจากไหนเหรอ แล้วมันดูเป็นเครื่องที่ คือความจริงแล้วถ้าในโลกของ Ghostbusters เนี่ย ไอ้เครื่องดักจับผีเนี่ยค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่ popular นะครับ เพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปใน Ghostbusters ปี 1984 เนี่ย มันมีเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นในเมืองครับ แล้วก็เรื่องของการมีอยู่ของผีเนี่ย เป็นเรื่องที่รับรู้กัน ทีม Ghostbusters ก็เป็นที่โด่งดังในยุคสมัยนั้น กระทั่งว่าลงปก Time Magazine นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คุณครูก็เลยถามย้อนกลับไปที่เด็กๆ ครับว่ารู้จักเหตุการณ์ในปี 1984 ไหม ตัวน้องฟีบี้ในตัวอย่างเนี่ยเหมือนไม่รู้จักไอ้เครื่องจับผี หรือกระทั่งไม่รู้จักเลยครับว่าเหตุการณ์ปี 1984 เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
Whoa, killer replica.
A replica of what?
A ghost trap? There hasn't been a ghost sighting in 30 years. New York in the 80s?
คุณครูก็เลยเปิดคลิปให้ดูครับว่าเหตุการณ์ปี 1984 เนี่ย ผีออกมาเต็มนิวยอร์กเลย ราวกับซีรีส์เรื่อง Walking Dead อะไรแบบนั้น แล้วก็มีการเปิดคลิปโบราณให้ได้ดูครับ คลิปเหล่านี้คือคลิปข่าวที่เราได้เห็นในหนังเรื่อง Ghostbusters ภาคแรกนะครับ ยิ่งกว่านั้นมันมีภาพทีม Ghostbusters โผล่มาเลยครับ มีแดนแอครอยอยู่ข้างหน้าเห็นชัดเจนนะครับ นี่นะครับทำให้เด็กๆ ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก แล้วก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่ทำให้ตัวละครเด็กๆในเรื่องเนี่ยได้รู้ว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในปี 1984 ครับ
It's like The Walking Dead. Your dad never mentioned this to you?
It's just my mom.
หลังจากฉากนี้นะครับ ผมว่านำเข้าสู่ fan service อย่างแท้จริงครับ ที่ตัวอย่างนี้มีให้กับแฟนๆ Ghostbusters เกินกว่า 40 ปีขึ้นไปแล้ว เริ่มจากฉากที่ฟีบี้เริ่มค้นหาครับว่าความลับในบ้านเก่าหลังนี้เนี่ยเรียกว่าความลับของคุณปู่ก็ว่าได้นะ ผมว่านะ มีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง ในมือเธอเนี่ยถืออุปกรณ์บางอย่างครับ อุปกรณ์นี้เนี่ยเรียกว่า PEK meter นะครับ PEK meter เนี่ยคืออุปกรณ์ที่ดรอีกอนสเปงเลอร์ประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อตรวจจับวิญญาณครับ อันนี้เลยครับ อันเดียวกันเป๊ะเลยเห็นไหมครับ หน้าตาคล้ายกันมากครับ นี่เลยครับ gadget ของ Ghostbusters อีกอย่างหนึ่งที่ปรากฏขึ้นมาในตัวอย่าง Ghostbusters Afterlife นะครับ หลังจากนั้นพอน้องฟีบี้ลงไปในห้องเก็บของห้องนี้ โอ้โห ทีนี้เจอสารพัดเลยครับ Proton Pack ก็มาครับ Proton Pack ก็คือไอ้แพ็คหลังของ Ghostbuster นะครับที่เอาไว้ปราบปีศาจนะครับที่ทีม Ghostbuster จะต้องแบกกัน แล้วแน่นอนครับรวมทั้งเครื่องจับผีเครื่องนี้ด้วยครับซึ่งเป็นเครื่องจับที่พูดถึงไปเมื่อสักครู่แล้วนะครับตัวละครคุณครูของพอรัฐที่ชื่อว่าครูบสันเนี่ยบอกว่าเครื่องจับผีที่เด็กๆได้มาเนี่ยมันเหมือนของจริงมากๆเลยนะคือในเรื่องเนี่ยแกเข้าใจว่ามันเป็นของปลอมครับแต่ว่าครูก็แอบสงสัยไม่ได้ครับว่าเธอคือใครกันแน่เนี่ยทำไมเธอเจอของพวกนี้ได้ไม่มีใครเคยเจอเลยนะตัวอย่างก็พาเราไปพร้อมกับน้องฟีบี้ไปเปิดตู้ที่อยู่ในห้องเก็บของครับแล้วพบกับเสื้อที่ Ghostbuster ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่แล้วเธอก็พลิกเสื้อขึ้นมาเจอป้ายชื่อครับเขียนว่าสแปงเลอร์อันนี้ผมว่าไม่ต้องเดากันแล้วมั้งครับว่าฟีบี้กับพี่ชายของเธอเนี่ยเป็นหลานของใครนะครับลุ้นอย่างเดียวครับว่าไอ้จุดเชื่อมโยงที่ว่าเนี่ยเขาจะใช้งานมันออกมาแบบไหนครับ
Call it fate. Call it luck.
ตัวอย่างก็ดำเนินไปด้วยความตื่นเต้นนะครับในฐานะแฟนคลับ Ghostbusters รุ่นเก่าก็รู้สึกว่าตื่นเต้นตลอดเวลาเห็นผ้าคลุมก็แทบกรี๊ดเลยล่ะครับและแฟนๆ Ghostbusters ต้องสัมผัสได้ทันทีครับว่าถึงแม้ว่าฉากนี้มันจะมืดขนาดนี้เนี่ยใต้ผ้าคลุมที่เห็นอยู่นี้เนี่ยมันจะต้องเป็น Ectomobile รถยนต์ที่ Ghostbusters ใช้งานแน่นอนนะครับแต่ก่อนที่จะไปที่เรื่องรถเนี่ยมีลุงคนนึงอยากให้ดูครับในตัวอย่างมีการเปิดให้เราเห็นครับว่ามีอีกหนึ่งตัวละครที่เหมือนทำงานอยู่ในร้านไอ้ขายอุปกรณ์เครื่องเกษตรอะไรแบบนั้นครับแล้วลุงคนนี้เป็นใครคือดูตรงนี้เนี่ยจากตัวอย่างเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นว่า แกจะมีความสำคัญในฐานะตัวละครอะไรนะครับเพราะว่าคือจริงๆแกไม่ใช่ตัวละครเก่าจาก Ghostbusters ภาคเก่าๆนะครับแต่ว่ามันน่าสนใจเพราะว่าลุงคนนี้แกมีชื่อว่า Tracy Letts ครับแล้ว Tracy Letts เป็นใคร Tracy Letts คือนักเขียนบทละครรางวัลพูลิตเซอร์ครับตัวของแกเนี่ยเป็นสามีของแครีคูนครับแครีคูนก็คือคนที่รับบทเป็นแม่ของเด็กๆนั่นแหละครับผมถึงได้บอกยังไงครับว่าการจู่ๆเอา Tracy Letts ซึ่งเป็นสามีของแครีคูนซึ่งเป็นดารานำในเรื่องเอามามีบทบาทเอามามีหน้ามีตาโผล่ในตัวอย่างเนี่ยมันจะต้องมีอะไรบางอย่างซ่อนเอาไว้แน่ๆครับสำหรับตัวละครตัวนี้ครับ
I believe that everything happens for a reason.
ตัวละครของ Tracy Letts ยังต้องเดานะครับว่าจะมีอะไรต่อไปแต่ว่าตัวร้ายในเรื่อง Ghostbusters Afterlife คราวนี้ผมว่าอาจจะไม่ต้องเดาแล้วครับเพราะเราได้เห็นขาครับขาของตัวละครตัวหนึ่งที่แฟนๆ Ghostbusters เห็นแล้วต้องร้องว่าซูแน่นอน 100% ซูคือปีศาจที่เป็น gatekeeper ของโกเซอร์ในหนังภาคแรกนะครับนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ขามันคือขาเดียวกัน 100% นะครับฉะนั้นซูกลับมาแล้วใน Ghostbusters Afterlife นะครับแต่จะมีบทบาทมากน้อยขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวรอดูในหนังเต็มๆหรือว่าตัวอย่างถัดไปก็แล้วกันครับหลังจากตัวอย่างหนังคายให้เราเห็นสิ่งต่างๆที่เป็นความเชื่อมโยงระหว่าง Ghostbusters Afterlife กับ Ghostbusters ภาคแรกในปี 1984 นะครับ สุดท้ายท้ายสุดก็เป็นทีของ Ecto Mobile คันนี้ครับ Ecto Mobile คือรถที่ Ghostbuster ใช้เป็นหลักในการเดินทางนะครับ แล้วก็ใช้เป็นอุปกรณ์ทำมาหากิน เดินทางไปปราบปีศาจนะครับ ตัวรถเนี่ยเป็นรถคาดิแลกนะครับที่มีการตกแต่งเป็นพิเศษนะครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรถยนต์ระดับไอคอนของวงการภาพยนตร์นะครับ สูสีกับไอรถ Time Machine ของดรเอมเมตบราวน์ใน Back to the Future อะไรแบบนั้นก็ว่าได้เลยครับ ซึ่งนอกจากรถออกมาแล้วนะครับเราก็ได้เห็นว่าโอ้โหเด็กๆเนี่ยมีการเอารถไปใช้งานครับ แล้วก็มีฉากตามจับผีเกิดขึ้นครับ ฉากนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามีผีอยู่ตรงมุมนะฮะนี่ฮะนี่คือผีที่จริงๆ มันดูหน้าตาคล้ายๆสลามเมอร์นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ละครับ เพราะว่าสลามเมอร์เป็นสีเขียว อีผีที่เห็นเนี่ยเป็นสีเทา แต่มันคืออะไรกันแน่เนี่ย ความจริงมันก็มีทฤษฎีในการคาดเดามากมายมหาศาลนะครับ ว่าผีที่เราเห็นอยู่ในตัวอย่างไอ้สีเทาๆเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แต่ว่าผมว่ามันเดาเกินไปครับ เดี๋ยวเอาไว้มีอะไรชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีก็แล้วกันครับ นี่คือตัวอย่างทั้งหมดที่เราเห็นนะครับสำหรับภาพยนตร์ Ghostbusters Afterlife ครับ เรียกว่าทำออกมาเอาใจแฟนๆ Ghostbusters จากปี 1984 มากพอสมควรครับ แต่ยังคงมีอะไรต่อมีอะไรที่งำเอาไว้เยอะนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยตัวหนังเนี่ยโปรเจกต์มีการประกาศมาแล้วครับว่าจะมีนักแสดงจากภาคเก่าๆเนี่ยมาปรากฏตัว ไม่ว่าจะเป็นบิลเมเร่ในบทดรปีเตอร์เวงแมนแดนแอครอยในบทดรเรมอนนะครับเออร์เนียสันในบทดรวินสตันนะครับรวมทั้งซิกนีวีเวอร์ที่เป็นนางเอกของหนังภาคแรกนะครับแล้วก็แอนนี่พอตคนที่รับบทเป็นเลขาของ Ghostbuster แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นแฟนของดรอีกอนสเปงเลอร์ในภาคเก่าด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้จะถูกเปิดเผยออกมาในตัวอย่างถัดไปหรือไม่นะครับ หรือว่าเราจะได้เห็นพวกเขาในหนังเต็มๆไปเลย อันนี้ต้องรอติดตามชมครับ นี่คือทั้งหมดของตัวอย่าง Ghostbusters Afterlife นะครับ หนังจะเข้าฉายในปีหน้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ รอติดตามชมก็แล้วกันครับ ถ้ามีความคืบหน้ามีตัวอย่างใหม่ๆ ภาพใหม่ๆมาแล้วก็ติดตามที่นี่ได้ครับ Major Group ครับ เดี๋ยวผมจีน Viewfinder จะเอามาเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ แต่สำหรับรายการ Major Trailer Talk นะครับในคลิปหน้าอยากจะให้เป็นตัวอย่างหนังเรื่องอะไรนะครับ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์เอาไว้ด้านใต้ได้นะครับ เราจะหยิบตัวอย่างนั้นมาถอดรหัสให้ทุกคนได้ชมกันใน Major Trailer Talk แบบนี้ครับ วันนี้ผมจีน Viewfinder ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ